สวัสดีครับ มาเจอกับผมกับ ช่อง Ran Channel ครับ วันนี้ผม จะมาเปลี่ยนแบตมอไซค์ครับ ซึ่งแบต มอไซค์ของเก่า มันเสื่อมแล้วครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็นแบตใหม่ครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก ลาซาด้า ครับ ราคาประมาณ สองร้อยกว่าบาทครับ ไม่รู้ว่า ใช้ได้สักกี่เดือน ใช้ได้สักกี่ปี ราคาประมาณนี้ ถ้าใช้ได้ประมาณสัก ปีหนึ่งก็โอเคเลยครับ ราคาประมาณนี้กับราคานี้ ราคาย่อมเยา งั้นโอเคเลย เราเปลี่ยนกันเลยครับ ซึ่งแบตเก่าก็ผมก็เคยเปลี่ยนมาแล้วครับ อันนี้เป็น ก้อนที่สามแล้วครับ ก้อนที่สามกับที่ผมสั่งนะครับ อันนี้ก้อนที่สอง นี่ครับ ยี่ห้อ แฮน สิบสองโวลต์ ห้าแอมป์ ซึ่งของเดิมนี้ก็ผม ใช้ สามจุดห้า ครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น ห้าแอมป์ครับ โอเคเราถอดเลยครับ นี่ครับแบตเก่า แบตเก่าเป็นยี่ห้อ เอฟ บี ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้เขียนไว้บนนี้ครับ ว่าผม เปลี่ยนวันที่เท่าไหร่เดือนไหน ปีไหน ตอนนี้หายแล้วครับ ไม่รู้ว่า มองไม่เห็นเลยเนี่ยผม เอาปากกาเมจิก เขียนไว้ตรงนี้แล้วก็เอาสกอตเทป สติกเกอร์ใส แปะไว้ ถึงที่นี้ก็ มันหลุด โอเคครับเราเปลี่ยนแบตใหม่เลยครับ ราคาประมาณนี้ <laughs> ถ้าเราใช้ได้ถึงประมาณปีหนึ่งก็โอเคแล้วครับ กับราคานี้คุ้มแล้วครับ <laughs> โอเค ใส่เลยครับ โอเคครับ เรามาดูกันเลยครับ ซึ่งอันนี้ผมเป็น อ่า ผมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แบตใหม่ เรามาดูว่าไฟเต็มไหมครับ อ่า นี่ครับ แบตใหม่ผมเขียนวันที่ไว้ครับ วันที่ สิบเก้า เดือนห้า ปีหกห้าเราจะได้รู้ว่าเวลาแบตเสื่อมนั้นมันกี่ปี เราเปิดเลยครับ เปิดสวิตช์เลย โอเคครับ ไฟมาเต็มครับ ซึ่งอันนี้เป็นวัดโวลต์ครับ วัดโวลต์แบตที่ผมใส่ เราจะได้รู้ว่าแบตมีกี่โวลต์อ่า โอเคครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคครับ